สลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เป็นวัน Fareeda Outing EP 1
เช้าวันที่ 8 พฤษภาคมนะคะ นัดรวมตัวกันที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย
ได้เวลาล้อหมุน Let's go วันนี้เรามีทัวร์ที่คอยดูแลเรานะคะ บริษัท อฟีฟทัวร์แอนด์ทราเวล คณะออกเดินทางไปสู่ไอดินโฮมสเตย์จังหวัดจันทบุรี หลังจากที่นั่งมากันสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แวะยืดเส้นยืดสายกันที่จุดชมวิวเนินนางพญาที่นะคะ อากาศกำลังดีนะคะ แล้วก็วิวสวยมาก เราก็เลยพา พี่น้องฟารีดานะคะ แวะจุดชมวิวเพื่อถ่ายรูปกันหน่อย ไปกันต่อเดินทางเข้าสู่ที่พักนะคะ ไอดินโฮมสเตย์จังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่พักนะคะกว้างขวางมากเลย แล้วก็มีเครื่องเล่นให้เราเล่นกันด้วยนะคะ หน้าห้องพักเลย ก่อนอื่นเลยเราก็เช็คห้องนะคะ เพื่อความเรียบร้อยนะคะ และที่นี่ก็มีคาเฟ่นะคะ อยู่ข้างหน้าห้องพักเลย อาหารเนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆ อิ่มเอมสุดๆ แล้วก็มีหลายอย่างด้วยนะคะ อร่อยทุกเมนูเลย มาถึงแล้วก็ไม่รอช้านะคะ เพราะเรารู้ว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยกำลังหิวกันแล้ว เพราะว่าเดินทางมาก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่เมื่อเห็นอาหารแล้วทุกคนก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ เดี๋ยวให้พี่ๆเติมพลังกันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมกลางแจ้งไปล่องแพเปียกดูเหยี่ยวแดงนะคะ ชมระบบนิเวศทางธรรมชาติกันค่ะ บอสของเรากำลังบอกว่าไม่ได้พาไปล่องแพนะ พาไปลอยแพตั้งหาก หน้าตาดูมีความสุขมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์แมนหรือที่ลอยแพ เอ้ย เจ้าหน้าที่พายแพนะคะ แต่ดูแล้วหน้าตาลูกแพดูกังวลทุกคนค่ะ entertain ทุกคนรวมทั้งแพข้างๆด้วย หน้าที่เหมือนสสรู้จักทุกคนในแพ วันนี้เหยี่ยวแดงไม่ออกมากันเลยค่ะ เพราะว่าน่าจะกลัวพวกเรากันมากกว่า เสียงดังมาก และที่สำคัญบอสก็ลงไปแล้วค่ะ ลงไปก่อนใครเพื่อนเลย จากเป็นผู้ผจญภัยตอนนี้พี่ๆกลายเป็นผู้ประสบภัยกันหมดแล้วค่ะ ลงไปได้แต่ตอนขึ้นค่อยว่ากัน
ฝากติดตาม EP ถัดไปเป็นบุฟเฟ่อาหารมื้อดึก และกิจกรรมภายในของ Fareeda Outing ค่ะ